พระคำExpress
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกคำสอนนะครับ วันนี้เราหยิบยกคำเทศนาของอาจารย์ดรคมเอกวินอัครทิติ จากคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ ซีรีส์มาใหม่ต้องรู้ ตอนที่ 12 หัวข้อคือ ผีเข้าเราได้อย่างไร เป็นประเด็นที่ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจหรืออาจจะเคยสงสัยกันอยู่บ้างนะครับ
ใช่ค่ะ คือคำสอนนี้เปิดมาก็ย้ำเลยว่าการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องจริงจังนะคะ ศัตรูที่เราพูดถึงคือมารซาตาน ผีวิญญาณชั่วเนี่ยเขาไม่ได้มาดีๆ เป้าหมายคือทำลายร้างเราเลย
ครับ
ในพระคัมภีร์ถึงกับเปรียบว่าเหมือน สิงห์คำรามเลยนะคะ ที่แบบคอยวนเวียนหาโอกาสจะทำร้ายเราตาม1เปโตร 5:8 ไม่ใช่ภาพผีน่ารักน่ารักแบบในการ์ตูนหรือหนังทั่วไปเลยค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ งั้นวันนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือมาทำความเข้าใจกัน จากคำสอนของอาจารย์นี้แหละครับว่า เอ๊ะ แล้วช่องทางไหนล่ะที่มันเปิดโอกาสให้วิญญาณชั่วพวกนี้ เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราได้ ด้วยเฉพาะกับผู้เชื่อนะครับ
ค่ะ เริ่มจากประเด็นแรกที่อาจารย์พูดถึงก่อนเลยนะคะ คือเรื่องความเชื่อของคริสเตียนกับผีเนี่ย มันจะมีอยู่2แนวคิดหลักๆ ที่อาจารย์ยกมา
ครับ มีแนวคิดไหนบ้างครับ
แนวคิดแรกก็คือกลุ่มที่เชื่อไปเลยว่าคริสเตียนไม่มีผีเข้าหรอก เพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่แล้ว แต่อาจารย์ท่านก็ให้ข้อสังเกตไว้นะคะว่า ท่านเองก็ยังหาข้อพระคัมภีร์ที่มายืนยันเรื่องนี้แบบชัดๆ ตรงๆ ไม่เจอเหมือนกัน
อ๋อ ครับ แล้วอีกแนวคิดหนึ่งล่ะครับ ที่อาจารย์ดูจะเห็นด้วยมากกว่า
อีกแนวคิดหนึ่งซึ่งอาจารย์มองว่ามันสอดคล้องกับทั้งพระคัมภีร์และประสบการณ์จริงมากกว่านะคะ ก็คือเชื่อว่าคริสเตียนเนี่ยก็ยังอาจจะมีบางพื้นที่ในชีวิตที่วิญญาณชั่วยังสามารถเข้ามามีอิทธิพลได้อยู่
เหมือนกับว่ายังมีจุดอ่อนหรือช่องว่างอยู่
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ อาจารย์เปรียบเทียบกับชาวอิสราเอลที่พระเจ้าประทานแผ่นดินคานาอันให้แล้วนะ แต่พวกเขาก็ยังต้อง ไปต่อสู้ขับไล่ศัตรูเดิมที่อยู่ในแผ่นดินนั้นออกไปเอง ไม่ใช่ว่าได้ปุ๊บศัตรูหายไปหมดเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าตามคำสอนนี้เนี่ย การที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะมีกรอบป้องกันอัตโนมัติแบบ100%แต่ยังต้องมีการต่อสู้ต้องปกป้องพื้นที่ชีวิตของเราอยู่เรื่อยๆสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องผีเข้าหรือผีสิงเนี่ยคำที่ใช้ในพระคัมภีร์ภาษากรีกคือคำว่า daimonizoma อาจารย์ท่านอธิบายว่าคำนี้เนี่ยความหมายจริงๆมันอาจจะไม่เหมือนกับภาพที่เราเห็นในหนังนะคะ
ไม่เหมือนนะครับ ปกติเราจะนึกภาพแบบถูกควบคุมเบ็ดเสร็จพูดจาเปลี่ยนไปเลย
คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปค่ะคำสอนนี้ชี้ว่า daimonizoma มันหมายถึงการตกอยู่ใต้อิทธิพลของผีเป็นบางช่วงเวลามากกว่าค่ะ
อ๋อ เป็นบางช่วงเวลา
ใช่ค่ะ อาจจะแสดงออกเป็นการเปลี่ยนบุคลิกภาพไปชั่วคราว หรือแบบควบคุมอารมณ์บางอย่างไม่ได้เลยในช่วงนั้น อาจารย์ยกตัวอย่างจากพระคัมภีร์อย่างชายชาวกราซาที่บางทีก็ดูมีสติวิ่งไปหาพระเยซูได้ แต่พอพูดออกมากลายเป็นเสียงผีพูดแทน หรือจากประสบการณ์ขับผีของท่านเองที่แบบบุคลิกของคนคนนั้นสลับไปมาระหว่างตัวตนจริง ๆ กับผีที่สิงอยู่
ก็น่าสนใจนะครับ ทำให้เห็นว่าอาการมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนโจ่งแจ้งแบบในหนังเสมอไป แต่อาจจะเป็นพฤติกรรมแปลกๆ หรืออารมณ์ที่ผิดปกติไปเป็นพักๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วช่องทางล่ะ ที่ทำให้อิทธิพลพวกนี้มันเข้ามาได้ อาจารย์ก็สรุปไว้หลายทางเลยค่ะ
มีทางไหนบ้างครับ
ทางแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือการเปิดประตูด้วยตัวเราเองนี่แหละค่ะ
เปิดประตูหมายถึงยังไงครับ
ก็คือการทำบาปไงคะ การทำบาปแล้วไม่ยอมกลับใจ อย่างเช่นการนินทาว่าร้ายคนอื่น การโกหก การทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่างๆ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวัง ไม่ได้ยึดหลักการของพระเจ้าจริง ๆ จังๆ พวกนี้แหละค่ะ คือการเปิดช่องว่าง เปิดประตูให้ศัตรูมันเข้ามาได้
เหมือนเราสร้างช่องโหว่ให้ตัวเองว่างั้นเถอะนะครับ และมีทางอื่นอีกไหมครับ นอกจากที่เราทำเอง
มีค่ะ อีกทางที่สำคัญคือทางสายเลือดค่ะ หรือที่บางทีเรียกว่า family spirit
อ๋อ เรื่องคำสาปแช่งจากบรรพบุรุษอะไรทำนองนั้นหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คำสอนอธิบายว่าคำสาปแช่งที่เกิดจากการที่บรรพบุรุษเราไปนับถือรูปเคารพเนี่ย มันสามารถส่งผลตกทอดมาถึงลูกหลานได้นะคะ อาจจะถึง 3-4 ชั่วอายุคนเลย
โห 3-4 ชั่วคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วคำว่ารูปเคารพในที่นี้เนี่ย อาจารย์ขยายความน่าสนใจมากว่า มันไม่ได้หมายถึงแค่รูปปั้นนะคะ แต่อาจจะรวมถึงสิ่งต่างๆ ที่เราให้ความสำคัญ หรือเรารักมันมากกว่าพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราก็ได้
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเป็นเงินทอง ความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งอาหารการกินบางอย่างที่เรารักมากจนยอมทำผิดเพื่อมัน อะไรแบบนี้ก็เข้าข่ายได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วความหมายกว้างกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย ประเด็นนี้น่าคิดมากๆ แล้วมีช่องทางอื่นอีกไหมครับ
มีอีกช่องทางหนึ่งที่อาจารย์เน้นมากค่ะ คือเรื่องของการถูกปฏิเสธ หรือที่เรียกว่า rejection spirit
การถูกปฏิเสธ
ใช่ค่ะ คือมันอาจจะเริ่มมาตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่เลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด ไม่พร้อมหรือไม่ต้องการเรา ความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการ ไม่เป็นที่รักเนี่ย มันฝังใจมาตั้งแต่ตอนนั้นได้เลย
ครับ แล้วมันส่งผลยังไงต่อครับ
มันก็จะส่งผลให้เรารู้สึกไร้ค่า พอโตขึ้นมาก็อาจจะโหยหาการยอมรับจากคนอื่นมากๆ ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ขี้อิจฉา หรือกลายเป็นคนขี้เกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธใครเลย เพราะกลัวจะไม่เป็นที่รัก กลัวถูกปฏิเสธซ้ำอีก
อืมอืม
อาจารย์ยกตัวอย่างแซมสันในพระคัมภีร์ที่ความโหยหาความรักจากผู้หญิงทำให้สุดท้ายเขาก็เปิดเผยความลับเรื่องพละกำลังของตัวเอง จนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละช่องทางนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วบางทีมันอาจจะมาจากอดีตมาจากครอบครัวโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่คำสอนนี้เน้นย้ำคือ เราต้องตระหนักว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่การสู้กับคนกับเนื้อหนังและเลือดนะคะ แต่เป็นการสู้กับพวกวิญญาณชั่ว กับอำนาจมืดที่อยู่เบื้องหลังปัญหาต่างๆ ตามที่เอเฟซัส 6.12 บอกไว้เลยค่ะ
ครับ กลับมาที่ภาพเปรียบเทียบเรื่องสิงห์คำรามอีกทีนะครับ ที่บอกว่ามันวนเวียนมองหาคนที่มันจะกัดกินได้ อาจารย์ตีความเรื่องนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
ค่ะ อาจารย์อธิบายได้น่าสนใจมากค่ะว่า โดยธรรมชาติแล้วสิงโตที่ออกล่าเหยื่อเนี่ยมันมักจะมองหาตัวที่ อ่อนแอ หรือตัวที่มันหลงฝูงแยกออกมาอยู่โดดเดี่ยว
อ๋อ เหมือนคนที่แยกตัวออกไป
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนคนที่อาจจะโดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่ในชุมชนผู้เชื่อ ไม่ได้อยู่ในคริสตจักร การที่เราอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นชุมชนเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นการป้องกันภัยอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
การอยู่ในกลุ่มในคริสตจักรจึงสำคัญมากจริง
สำคัญมากค่ะ แล้วอาจารย์ยังเสริมข้อมูลจากเหมือนสถาบันสมิธโซเนียนด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วสิงโตที่ชอบส่งเสียงคำรามดังๆเนี่ยมักจะเป็นสิงโตที่แก่ป่วยหรืออ่อนแอมากกว่า
ๆ เอ้าเหรอครับ
ค่ะ สิงโตที่แข็งแรงจริงๆ เวลาจะล่าเหยื่อมันจะซุ่มเงียบ การคำรามดังๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่การขู่หรือพยายามล่อเหยื่อที่พลัดฝูงให้ออกมา มากกว่าจะเป็นการแสดงอำนาจที่แท้จริงของมัน
โอ้โห มุมมองนี้น่าสนใจมากครับ มันบอกเราว่าแม้เสียงขู่ของศัตรูมันจะดังแค่ไหน แต่มันไม่ได้แปลว่ามันมีอำนาจเหนือเราแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยเฉพาะถ้าเรายังเกาะกลุ่มอยู่ในฝูงที่ปลอดภัย คือในชุมชนของผู้เชื่อใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
ครับผม ก็สรุปแล้วนะครับ การพูดคุยของเราวันนี้ เราก็ได้สำรวจมุมมองจากคำสอนของอาจารย์ดรคมเอก เกี่ยวกับช่องทางต่างๆ ที่วิญญาณชั่วอาจจะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราได้ ทั้งจากการที่เราเปิดช่องเองด้วยการทำบาป หรือผลกระทบที่มาจากสายเลือด หรือแม้กระทั่งบาดแผลจากการถูกปฏิเสธในอดีต
ค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือ การที่เราต้องตระหนักถึงการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ที่มันมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง พึ่งพาพระเจ้าอยู่เสมอ คำถามที่น่าสนใจที่คำสอนนี้ทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดกันต่อก็คือ มีพื้นที่ไหนในชีวิตของเราหรือเปล่าที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย ว่ากำลังเปิดช่องว่าง เปิดประตูให้กับอิทธิพลที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้อยู่
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ